สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์ วันนี้เราจะมาแนะนำเส้นทางหนีไฟและจุดรวมพลในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เพื่อให้ทุกท่านสามารถอพยพได้อย่างปลอดภัย รวดเร็วและเป็นระบบ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นไฟไหม้สัญญาณเตือนจะดังขึ้นทันที ขอให้ทุกคนตั้งสติ จากนั้นประเมินสถานการณ์รอบตัว ว่าปลอดภัยหรือไม่เพื่อเตรียมตัวอพยพออกจากอาคารหรือ รอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย จุดที่ 1 ประตูทางออกหน้าอาคาร เริ่มจากทางออกหลักที่อยู่ด้านหน้าอาคาร เป็นประตูกระจกบานคู่พร้อมป้ายไฟฉุกเฉินที่มองเห็นได้ชัดเจน สามารถใช้เป็นเส้นทางหลักในการอพยพออกจากอาคาร จุดที่ 2 และ 3 ทางเดินจุดเลี้ยวซ้ายและขวา ถัดมาภายในตัวอาคารยังมีทางออกฉุกเฉินเพิ่มเติมทั้งทางซ้ายและขวาของทางเดินแต่ละจุดมีป้ายไฟบอกทาง และไฟฉุกเฉินส่องสว่างตลอดแนวทางเดิน จุดที่ 4 และ 5 ทางเดินห้องน้ำชั้น 1 จุดห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิง ถัดมาภายในตัวอาคารยังมีทางออกฉุกเฉินเพิ่มเติมทั้งทางซ้ายและขวาของทางเดินแต่ละจุดมีป้ายไฟบอกทาง และไฟฉุกเฉินส่องสว่างตลอดแนวทางเดิน กรณีที่อยู่ในชั้นบนให้ใช้บันไดหนีไฟที่อยู่ด้านในอาคารจะมีป้าย Fire Exit เป็นป้ายสีเขียวไว้บอกทางชัดเจน จุดรวมพลป้าย Assembly Point เมื่อออกจากตัวอาคารแล้วให้มารวมตัวกันที่จุดรวมพลซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณลานจอดรถหน้าอาคาร สังเกตได้จากป้าย Assembly Point สีฟ้าขาวที่ติดตั้งไว้อย่างชัดเจน ในกรณีเกิดเหตุให้ตั้งสติรีบออกจากอาคารโดยใช้ทางหนีไฟที่ใกล้ที่สุด แล้วไปรวมพลตามจุดที่กำหนดอย่าลืมแจ้งเจ้าหน้าที่หากยังมีผู้ติดค้างในอาคาร และโปรดเข้าร่วมการฝึกซ้อมอพยพประจำปีอย่างสม่ำเสมอ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน รู้ทางหนีรู้จุดรวมพลช่วยให้เรารอดปลอดภัยทุกคน ขอบคุณค่ะ